มาแล้ว ครับ ขบวน รถ ธรรมดา ขบวนที่สอง สามสี่นะครับผม จากต้นทางสถานี สุรินทร์ปลายทาง สถานี กรุงเทพ นะครับผม ได้เวลาออก แล้วนะครับ ผม วันนี้ขบวนรถธรรมดาที่สอง สามสี่ มาตามเวลานะครับผม ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ ใช้หัว รถจักร จี อี เอ สี่ห้าห้าแปด ทำขบวนมานะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่สองสามสี่